สวัสดีตอนเช้าค่ะ คลิปนี้แอดมินมาอัปเดตพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2566 พร้อมกับอัปเดตพยากรณ์อากาศไปให้จนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน 66 ไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้ 31 ตุลาคม 66 มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วทำให้ประเทศไทยตอนบนเริ่มมีอากาศเย็นลงพื้นที่ไหนหนาวแล้วสามารถที่จะคอมเมนต์ได้เลยนะคะและมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งเรามาอัปเดตพยากรณ์อากาศทีละภาคกันเลยภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่เน้นชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์และศรีสะเกษรวมทั้งอุบลราชธานีภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสุพรรณบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากเน้นบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีและยะลาภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งเน้นระนองพังงากระบี่และตรังกรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณภาคใต้ที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มรวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศล่วงหน้าวันที่ 1-3 พฤศจิกายน 66 มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอย่างต่อเนื่องทำให้มีฝนฟ้าคะนองในระยะแรกจากนั้นปริมาณฝนทางตอนบนของประเทศไทยจะลดลงอากาศจะเริ่มเย็นลงต่อเนื่องคาดว่าประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูฝนและเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการส่วนภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆที่รับชมรับฟังไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ